สวัสดีครับ LUNG TOR PAKIN FOOD TRAVEL วันนี้มานำเสนอวัตถุมงคลอีกแล้วครับ วันนี้มานำเสนอพระผงนางกวักครูบากองคำวัดดอนเปานะฮะ จังหวัดเชียงใหม่สร้างเมื่อปี 216 สภาพก็สวยงามตาม สภาพแล้วครับ ท่านได้เมตตาสร้างไว้เพื่อหนุนดวงชะตาราศี ให้กับผู้ที่ดวงตกมีเคราะห์กรรมวิบากร้ายแรง เช่น โดนพ่อแม่สาปแช่ง โดนกระทำย่ำยีคำสาปแช่งต่างๆนานา ท่านมีความเมตตาเปี่ยมล้นนะฮะ ปรารถนาช่วยเหลือผู้คน สมัยก่อน ครูบากองคำก็มีคนไปรดน้ำมนต์นะ ดูดวง เพื่อให้ท่านช่วยเหลือต่างๆนานานะครับ เขาบอกว่าพระผงนางกวักของท่านเนี่ยจะ บูชาแล้วจะทำให้มีเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์ด้านการเจรจา เป็นที่รักใคร่ค้าขายดีเจริญรุ่งเรืองโชคลาภหลั่งไหล มาสู่แบบไม่ขาดสาย ผู้ที่ทำมาหากินไม่ขึ้นหรือ ไม่ดีต่างๆ ค้าขายขาดทุนเกิดปัญหาต่างๆ หรือเกี่ยวกับการค้าขาย เมื่อได้บูชาพระปิดตามหาลาภมหาเสน่ห์ วัตถุมงคลต่างๆของท่านแล้วจะกลับกลายเป็นคนดวงดี ทำมาค้าขึ้น ร่ำรวยกันมาแบบไม่น่าเชื่อ ครูบากองคำกตปุญโญนะ วัด ดอนเปานะ อำเภอแม่วาง จังหวัดเชียงใหม่ ท่านเป็นพระสุปฏิปันโนผู้ดำเนินรอยตาม รอยปฏิบัติขององค์ครูนะ ครูบาเจ้าศรีวิชัยสิริวุชโยนะ นักบุญแห่งล้านนาไทย ท่านเป็นลูกศิษย์ มีท่านครูบากองคำท่านเป็นพระเถระที่มีจริวัตรงดงามทั้งในศีลสมาธิปัญญา ปฏิบัติธรรมจน สิ้นอสุรกิเลสต่างๆ ทุกประการ นางกวักของครูบากองคำกตปุญโญวัดดอนเปาอำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่ สร้างขึ้นเมื่อวันเสาร์ที่ 5 ปี 2516 หลวงปู่กองคำนั้นท่านได้เมตตาสร้างไว้ให้สำหรับการหนุนดวงชะตาราศี ผู้ที่ดวงตกมีเคราะห์กรรมวิบากร้ายแรง เช่นโดนพ่อแม่สาปแช่ง ผู้คนก็ ขึ้นไปหาท่านที่วัดแล้วก็ ท่านมีเมตตามาก ผู้ใดก็เข้าถึงได้ นอกจากนั้นท่านยังได้รับการถ่ายทอดวิชามาจากหลวงปู่แหวนวัดดอยแม่ปัง หลวงปู่พรหมมาจากวัดพระบาทตากผ้าจังหวัดลำพูน ครูบาอิน จักร รักษาวัดน้ำบ่อหลวงเชียงใหม่ ครูบาชุ่มวัดวังมุ้ยจังหวัดลำพูน ครูบาหลวงปู่คำแสนคุณาลังกะโลวัดสวนดอกเชียงใหม่ ครูบาเมืองวัดท่าแหนจังหวัดลำปาง ท่านเป็นเกจิที่ มีศีลจริวัตรงดงามนะฮะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านได้รับความพระกรุณาจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระเทพ ทรงดำเนินมา บำเพ็ญพระราชกุศลส่วนพระองค์อยู่ บ่อยๆนะฮะ และทรงรับท่านเป็นคนไข้ในพระบรมราชูนุเคราะห์ในกรณีอาพาธด้วย ท่าน มีเมตตาสูงนะ ท่านอาบน้ำมนต์ขันบาทเดียวนะ เพื่อช่วยเหลือ คนตกทุกข์ได้ยาก ท่านไม่คิดเงินนะ ท่านเมตตาทำให้ทุกอย่าง อธิธาตุของท่านเขากล่าวว่าเป็นพระธาตุนะครับ ลองไปอ่านประวัติดูนะครับ พระผงนางกวัก จะแห้งๆออกเขียวๆขาวๆอะไรอย่างเงี้ยนะ ดูง่ายฮะ พิมพ์คมชัดนี่ ให้ดูนะฮะด้านข้างเป็นแบบนี้นะฮะ ผมได้มาก็มีรอยบิ่น รอยตัดขอบตรงนี้เนี่ยเห็นไหม ลักษณะเป็นอย่างนี้ ถ้าตัดเรียบไปก็ไม่ใช่นะฮะ แต่ก็ยังไม่เจอการปลอมแปลง เพราะว่า วัตถุมงคลของท่านก็ยังไม่เคยมีการเผยแพร่ใน YouTube ข้างหลังเขียนว่าครูบากองคำ จังหวัดเชียงใหม่นะวัดอำเภอสันป่าตอง ใครดูเนี่ย พระผงของท่านก็ แก้อาถรรพ์ได้นะแก้อาถรรพ์ คนที่ทำมาหากินไม่ขึ้นถูกสาปแช่งถูกกระทำได้มีต่างๆนานา เขาท่านบอกว่าให้นำไป แขวนห้อยบูชา ยิ่งพวกแม่ค้า ค้าขายสินค้าต่างๆมีการแข่งแย่งชิงดีแข่งขันกันก็ ร้านอีกร้านหนึ่งก็ขายดีกว่าอีกร้านหนึ่งก็อิจฉาก็ไปหา พวกมีไสยเวทมนต์ดำต่างๆหมอผีเขมรหมอผี แขกอิสลามกลั่นแกล้ง นำของต่างๆมาทำกระทำย่ำยีแต่ว่าถ้าเกิดใครที่มี พระผงนางกวักของ ครูบากองคำนะ จะแก้อาถรรพ์ได้โดย ไม่มี อุปสรรคอะไรนะครับ ก็ถือว่าเป็นวัตถุมงคลที่ สุดยอดอีก ที่มาแนะนำนะฮะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะฮะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ LUNG TOR PAKIN FOOD TRAVEL ถ้าเจอก็ แนะนำให้ใช้ติดตัวนะฮะสำหรับพวกพ่อค้าแม่ค้านะฮะ เพราะเศรษฐกิจอย่างนี้ก็ แข่งแย่งกันค้าขายกันก็มีการอิจฉาริษยากันคนไหนที่มี พวกครูบาอาจารย์เป็นหมอผีเขมรก็กลั่นแกล้งฝ่ายตรงข้ามต่างๆนานา ซึ่งก็เป็นเรื่องจริงนะฮะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ